สวัสดีค่ะ กัญญาเจริญศุภกุลนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณวารินแลบนะคะ ต้องมีโพยค่ะ ขอบคุณคุณสุคนธ์ทิพย์นาคเกษม คุณฝนนะคะ ผู้ก่อตั้งวารินแลบ ขอสวัสดีคุณคุณเจ้ยนะคะ คุณอตินุชอตินุชตันติวิทย์นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีอาจารย์นักรบ คุณศักดา คุณคิมนะคะ จดชื่อจริงมา คุณอดุลยา คุณตระกูล แล้วก็ขอสวัสดีนักศึกษาศิลปะนะคะ ศิลปินในอนาคตทำสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะ ที่มาร่วมฟังในวันนี้นะมีมีมีความรู้สึกว่าเมื่อเดินเข้ามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิเลี้ยวขวามาปั๊บเห็นสิ่งแวดล้อมข้างนอกก็ชอบใจแล้วค่ะที่นี่นะคะ แล้วก็พอเข้ามาที่นี่ก็คือเอ่อภายในภายในแกลเลอรี่นี่ก็ก็ชอบถูกใจนะคะ เก่าแก่ดีนะคะ คล้ายๆที่ของของคุณเจ้เหมือนกันนะคะ ที่อัตตา อันนั้นก็ขลังค่ะขลังเป็นพื้นที่ที่ขลังมากเลยนะคะนี่ที่นี่ก็ขลังขลังชอบมาก ก็วันนี้นะคะจะก็คงจะพยายามจะเข้าประเด็นนะคะ ว่ามีความยินดีดีใจนะคะ ที่มีการจัดทอล์กเกี่ยวกับศิลปะสิ่งแวดล้อม แล้วก็เมื่อกี้ก็ขออนุญาตต่อเติมเสริมแต่ที่คุณฝนพูดนะคะว่าศิลปะมีหน้าที่ที่ให้เราได้ตระหนักรู้ อย่างตอนนี้สภาวะของของโลกเนี่ยนะคะก็เราก็รับทราบอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะวิกฤตโลกกำลังป่วยนะคะ อยากจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ อย่างงานชิ้นนี้นะคะก็กำลังอยู่แสดงอยู่ที่อัตตาแกลเลอรี่ของคุณเจ้ยผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะค่ะก็นี่ก็มาจากธรรมชาตินะคะชิ้นนี้มาจากเรื่องธรรมชาติ คือในความความรู้สึกด้วยและความเห็นส่วนตัวด้วยว่าธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ธรรมชาติให้เราเกิดจินตนาการ นอกเหนือจากว่าธรรมชาติทำให้เราได้อยู่ดำรงชีวิตได้นะคะสิ่งแวดล้อมที่ดี อากาศบริสุทธิ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ยคือธรรมชาติท่านให้ หรือแม่ของโลกให้เรานะคะ ธรรมชาติให้เราเกิดจินตนาการ จินตนาการตรงนี้ไม่ใช่อยู่อยู่ก็ไปเพ้อพกจินตนาการอะไรไม่ใช่นะคะ ธรรมชาติให้เราได้อาศัยเป็นที่ที่จะสื่อถึงสิ่งที่เราคิดที่เรารู้สึกอยู่ข้างใน จากมนุษย์คนหนึ่งที่มีประสบการณ์ชีวิตในช่วงนั้นนะคะ งานชิ้นนี้มากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ คือที่อย่างที่อย่างที่กล่าวว่างานศิลปะเนี่ยส่วนหนึ่งให้จินตนาการ จินตนาการตรงนี้มาจากมาบวกกับสิ่งที่เรารู้สึกข้างใน ตอนนั้นมีความยังอ่อนต่อโลกมั้งคะอายุมากแล้วก็ยังอ่อนต่อโลกนะคะคือ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นหรอกมันมี มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายอย่างชิ้นนี้ก็ได้มาจากตอนที่ไปเที่ยวที่น้ำตกแห่งหนึ่งซึ่งทางจังหวัดเลยตอนนั้นน้ำแห้งหมดเลยค่ะก็เห็นแผ่นหินเนี่ยมีรอยแตกแยก ตรงนั้นถ้ามีหน้าน้ำเราเดินไม่ได้มันคือน้ำทั้งหมดเราเห็นรอยหินที่แตกแยกแล้วมองลงไปเนี่ย ลึกลงไปตั้งหลายเมตรนะคะจะมีหินก้อนเล็กก้อนน้อยอยู่ในนั้นมากมายเลย เหมือนเป็นลูกเหมือนเป็นลูกที่ซ่อนอยู่แล้วก็เลยคิดว่าอืมนะ บางสิ่งบางอย่างที่เรามีชีวิตเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆเรา มัน มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยแล้วไม่ใช่อย่างที่เราเห็นด้วยมีอะไรมากมายแล้วเราคิดถึงโยงถึงจิตใจมนุษย์ล่ะเราอย่างได้ไหมเราอย่างไม่ได้ อะไรทำนองนั้นและถ้าหากว่าที่นี่ถ้ามีน้ำมาสิ่งที่ เรามองลงไปจากรอยแยกลงไปเราจะไม่เห็นเลยเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยืนตรงนั้นด้วย อะไรเหล่านี้มันทำให้เราฉุกคิดได้ว่า คือธรรมชาติสอนเราจริงๆแล้วก็บวกกับที่ประสบการณ์ชีวิตเราเราก็สามารถที่จะสื่อสร้างเป็นงานศิลปะออกมาอย่างที่คุณฝนพูดเมื่อกี้นี้ว่าศิลปะมีหน้าที่ให้ตระหนักรู้มันเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้ว โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะก็คิดว่า นอกจาก นอกจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่สอนแนะนำให้เราได้ตระหนักรู้แล้วเนี่ย งานบางชิ้นที่มีเหตุเกิดเหตุการณ์ สึนามินะคะตอนนั้นมีเหตุการณ์สึนามิ อย่างตอนนั้น ก็ธรรมชาติเช่นกันเหตุการณ์ที่เกิดสึนามิที่ภาคใต้ช่วงนั้นได้ไปที่นั่นก่อนสึนามิด้วยนะคะไปกับทีมศิลปินทั้งหมดห้าสิบชีวิตไปเก็บความงามของอันดามันพอกลับมาไม่ทันไรอ้าวสึนามิถล่ม คนตายเป็นแสนอะไรเงี้ยเราก็กลับไปที่นั่นอีก คือนี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติให้เราตระหนักรู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนสิ่งที่เห็นเมื่อวานที่เราเก็บภาพสวยงามมาเราไปร้องเพลงเกี่ยวกับทะเลแล้วก็เราก็เขียนภาพทะเลของอาจารย์เนี่ยเขียนมาแปดชิ้นขายได้หมดเลยค่ะ ตอนนั้นแสดงที่ควีนสิริกิติ์แล้วเงินทั้งหมดเราให้กับมูลนิธิของสมเด็จย่าเพื่อไปบูรณะปรับปรุงสวนของท่านที่นั่น แต่พอกลับไปครั้งนี้มันคนละบรรยากาศต้นไม้ที่เราเคยเห็น อย่างมะพร้าวเนี่ยล้มระเนระนาดไปหมด มันคนละ feeling แหละ อันนี้ก็ทำให้เราตระหนักรู้เช่นกันว่าโอ้ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยแล้วสิ่งนี้กระทบใจเราทำให้เราได้จะได้ไม่เป็นผู้ที่ไม่ยึดติด แต่ว่าเรา concern เรารับผิดชอบอย่างงานชิ้นนี้พอไปเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าโขดหินสิ่งแวดล้อมเนี่ย เขากำลังร้องไห้กันอยู่ เราได้ยินเสียงก็เลยเขียนชิ้นนี้ขึ้นมาเป็น ฉันได้ยินเสียงโขดหินร้องไห้คร่ำครวญ มันรู้สึกงั้นจริงนะคะ ค่ะอย่างชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ก็เป็นเป็นเป็นงานที่ทำขึ้นเพราะว่าเป็นคนชอบชอบสายลมแสงแดด <laughs> ลูกทุ่งมากเลยนะชอบดูเมฆชอบดูลมที่มันพัดกิ่งไม้ใบไม้ไหวอะไรเงี้ยนะคะมันก็มาเปรียบเทียบกับลมลมก็คือภาวะใจของเราของมนุษย์เราเนี่ยเราอ่อนไหว เราว้าวุ่นเรา เรามีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรคงที่ แล้วเราก็จับสิ่งนั้นออกมาสื่อเป็นงานศิลปะที่ ที่งดงามได้ เรายอมรับในสิ่งที่เป็นทั้งพายุ เรายอมรับในสิ่งที่เป็นลมเอื่อยๆให้เราสบายใจ นะคะ เราเรายอมรับทุกอย่างแล้วเราก็ ใช้ทักษะที่เราเราไม่สามารถจะแต่งเพลงได้เราไม่ใช่นักแต่งเพลงเราไม่ใช่นักไวโอลิน เราเล่นไวโอลินไม่เป็น เราเป็นอย่างเดียวคือทำงานศิลปะ เราก็ อะไรคอลลาจปุบปุบปะปะลงไปนะคะแล้วเราก็เพ้นแห้งๆสีแห้งๆลงไปแล้วเราก็พอใจเออใช่อันนี้คือ เรื่องของลมที่กระทบใจเรา เราอยากจะสื่อถึงว่า ธรรมชาตินี้ ให้อะไรเรามากมายเหลือเกินนอกจากเราจะได้เสพความงามแล้วธรรมชาติยังสอนทำให้เราได้ตระหนักรู้ตระหนักคิดนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นงานที่ มันประจวบกับเรื่องของธรรมชาติและภาวะของเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนั้นด้วยอย่างงานชิ้นใหญ่เนี่ย ให้ชื่อว่ารังไหมอีสาน กำลังแสดงที่อัตตาแกลเลอรี่อยู่นะคะรังไหมอีสานส่วนชิ้นเล็กอันนั้น คุณเจ้ยเธอเลือกมาอาจารย์บอกว่าอย่าเอาไปเลยมันมันเป็นจุดๆเหลืองๆคุณเจ้ยบอกว่าคุณเจ้ยนี่ถึงสัจธรรมมากกว่าอาจารย์อีกคุณเจ้ยบอกว่า อืม จุดเหลืองก็มันเป็นธรรมชาติไงอาจารย์มันมีความชื้นมันก็ต้องเป็นจุดเหลืองนะคะแล้วอย่างชิ้นทางทางด้านนี้ก็คือ คิดถึง ตอนนั้นมีภาวะหลังสองห้าสามห้าซึ่งเกิดพฤษภาทมิฬหลังจากนั้นปีสี่สิบนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำมีผู้คนฆ่าตัวตายกันเยอะ แล้วอาจารย์เป็นคนอีสานเป็นคนโคราชนะคะแต่ก็คิดถึงว่า ชีวิตคนเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนตัวตัวตัวหนอนในรังไหมจริงๆมันไม่ไม่ได้เกิดนะคะเหมือนสังคมไทยตอนนั้นน่ะมีคนฆ่าตัวตายเยอะนะคะมีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็คิดถึงว่า มันเป็นความแห้งมันขาดชีวิตจริงๆนะเหมือนธรรมชาติถ้าไม่มีฝนเนี่ย มันก็แห้งใช่ไหมคะฉะนั้นงานชิ้นนี้ชุดนี้ที่ทำนะคะคือสีนี่แห้งๆแทบไม่ไม่มีน้ำเลยค่ะจะแห้งจริงๆเลยเพราะจะสื่อตรงนี้ด้วยขออนุญาตไปที่ งานชื่อว่า ความเจ็บปวดรวดร้าวของพระแม่ธรณีนะคะความยาว สิบสี่เมตรสี่สิบหกเซนความสูงประมาณสามเมตรครึ่งนะคะสามเมตรสิบห้า ยี่สิบ ชิ้นนี้ก็อยากจะสื่อสารว่า ในในช่วงแรกที่พูดถึงงานที่แสดงที่อัตราแกลเลอรี่ตอนนั้นคือธรรมชาติ inspire เราทำให้เราเกิดจินตนาการทำให้เราคิดฝันทำให้เราได้มีชีวิตที่ชื่นบานมีความสุขได้แต่ชิ้นนี้ ไม่ใช่นะคะ ชิ้นนี้คือมีความรู้สึกว่า ธรรมชาติกำลังกำลังป่วย Mother Earth กำลังป่วยหนัก โดยจากน้ำมือของของมนุษย์เรา คงคงไม่ใช่มนุษย์ที่นั่งนั่งตรงนี้นะคะ เป็นมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่เขา เขาสูบเลือดของพระแม่ธรณีสูบเลือดของโลก เพื่อสร้างความร่ำรวยทางเศรษฐกิจ หรือ ปั่นให้เกิดสงครามเพื่อเขาจะได้ทดลองอาวุธเพื่อเขาจะได้ค้าขายอาวุธ อ ขอใช้เรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มซาตาน คือเป็นพวกที่ละโมบไม่สิ้นสุดแล้วมันทำความวิบัติให้กับโลกสุดท้ายก็คือว่า ถ้าโลกเราไม่มีความสวยงาม โลกเราป่วยหนัก แล้วก็คิดว่า จินตนาการก็คงจะไม่มี เพราะชีวิตเราไม่มีเมื่อไม่มีมนุษย์แล้วมันก็ไม่มีคำว่าจินตนาการ อะไรทำนองนั้นนะคะ นี่จะเห็นว่าจะสื่อว่าโลกเรานี้มีบาดแผลเยอะเหลือเกินพระแม่ธรณี เกลียดที่สุดเลยเวลาได้ยินเสียงการเจาะถนน หรือ ดูทีวีดูสื่อเห็นการขุดเจาะน้ำมัน เจาะที่ผืนดินยังไม่พอยังอุตส่าห์ไปที่ทะเลอีกนะคะ เจาะเข้าไป ยังคิดว่ามันจะเจาะให้ทะลุอีกผิวโลกอีกด้านหนึ่งได้ยังไงนะคะโกรธมากๆเลยโมโหมากด้วยนะคะยังงานชิ้นนี้ก็พยายามแสดงถึงผิวของพระแม่ธรณีที่ถูกมนุษย์ประเภทหนึ่งทำลายนะคะงานชิ้นนี้จะเริ่มต้นจากเป็นลงสีดำก่อนนะคะ เฟรมที่ว่างเปล่า เราจะเริ่มจากการที่ลงสีดำ ลงสีดำนะคะแล้ว เราเปรียบเหมือนกับว่าตอนนั้น ไร้ชีวิตนะคะ ไร้ชีวิตก็คือสีดำ จากนั้นมาจะเริ่มมีสีเขียว สีเขียวคือสีของชีวิตมีแสงแดดมีฝนมีชีวิตต่อมาก็จะเริ่มมีสีสันมากขึ้นนะคะ จะมีสีชมพูสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีสีของแมลงสีของดอกไม้สีของผู้คนที่ใส่เสื้อผ้าสวยๆนี่คือความงามที่ธรรมชาติให้เรา ทำให้เราเกิดจินตนาการที่จะสร้างศิลปะด้วยดนตรีวรรณกรรม แฟชั่นทุกอย่าง จากนั้นตอนที่มามาถึงตอนที่โลก มีวิกฤตโลกโลกป่วย อาจารย์ใช้ใช้สีแดงเพื่อแสดงถึงเลือด จากเมื่อกี้ที่ เห็นภาพ detail นะคะผิวที่มันเปิงเลยเหมือนตัวเราเนี่ยถ้าเราไป เกิดอุบัติเหตุหรือเราไฟลวกเราล้มบนถนนเราถูกรถลากคลู่ไปกับพื้นเนี่ยเลือดเราที่ออกมาเนี่ย ยังไม่เท่าเลือดของพระแม่ธรณีคิดถึงขนาดนั้นว่า มนุษย์ที่ทำลายพวกซาตานเนี่ยกำลังสร้างบาดแผลให้กับโลกนี้รุนแรงเหลือเกินนะคะนี่คือชั้นตอนที่ลงสีแดงนะคะงานชิ้นนี้จะมีหลาย layer นะคะ เริ่มจากดำเขียวหลากสีสันแล้วก็มาสีแดงที่แสดงถึงภาวะที่กำลังป่วยหนักนะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะฉากนี้คือฉากที่เต็มที่เลย คือต้องเยียวยาละไม่ได้ละนะคะ ค่ะก็เริ่มชโลมขาวในความรู้สึกตอนนั้นใช้สัญลักษณ์ของสีขาวเป็นเสมือนเป็นการเยียวยา นึกถึงพยาบาล ชุดขาวไหมคะค่ะนึกถึงสำลีสะอาดค่ะ อะไรเหล่านั้นก็จะเริ่มมีสีขาวมาชโลมที่ที่งานนะคะไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเริ่ม จะใช้สีสีขาวเนี่ย ประคบประหงมผิวของพระแม่ธรณีไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ก็คิดว่าตัวเองทำหน้าที่แค่ตรงนี้ค่ะเพราะทำอื่นไม่ได้ เป็นพยาบาลเหรอไม่เป็นไม่เป็นเรื่องเลยเป็นอะไรหน่อยก็ทิ้งเจอเบทาดีนจบไม่รู้เรื่องทั้งสิ้นแต่คิดว่าหน้าที่เราคือ ถึงเวลาแล้วว่า จากที่เราได้เสพเอาประโยชน์จาก จากธรรมชาติมามา create งานศิลปะมาสร้างดนตรีที่ไพเราะนะคะมา สร้างวรรณกรรม แต่ตอนนี้ แหล่งที่สร้างจินตนาการเราเนี่ยกำลังป่วย หน้าที่ของอาจารย์กัญญาคนเดียวก็คือแสดงออกได้วิธีเดียวก็คือ คืองานที่ที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ อยู่อีกขั้วหนึ่งของงานที่ที่แสดงที่อัตตาแกลเลอรี่นะคะอันนั้นคือธรรมชาติ inspire เราแต่นี้คือ ธรรมชาติกำลังร้องขอความช่วยเหลือช่วยทีเถอะ หยุดพวกซาตานได้ไหม ดูทีวีทุกวันนี้ยังกลุ้มใจนะคะ เจรจาสันติภาพ อะไรกันทำไมก็ยังมีการถล่มกันไม่สิ้นสุดมีการอนุญาตให้ปล่อยนิวเคลียร์ได้ ถ้าหากว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์ Mother Earth ไม่อยู่แน่นอน Mother ไม่อยู่ มนุษย์ไม่อยู่ นึกถึงฮิโรชิมาไหมคะ บางคนยังพิการมาจนบัดนี้ ถ้ามนุษย์ไม่มีแล้วมันก็ไม่มีจินตนาการ โลกใบนี้ไม่มีอะไรนอกจากสีดำเหมือนตอนที่เริ่มงานชิ้นนี้ ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็ ขอขอบคุณวารินแลบที่ให้โอกาสมาพูดในสิ่งที่อยากจะพูดมาก <laughs> นะคะขอบคุณมากนะคะ